โอ้ยเนว่าทิ่โดเหรมันนายกมมฟกลอยบุบเล็กซุบเล็กลอยอืยขอ,อ,อขอบเอวาดากแก่เก๋เฮ้ยไปเล็บลอยมึงดูกูละจอย,อน,ยนี่เตะกรผ่นพลาดโน่รอโอ้ยนาะกมมฟงลอยเนาะตาลอกมมฟงลอย,ลอยว่าคมเล็บเลยแล้วเลยอือบูอืองา่เตะขรุ่าวัานอ่ะได้ เาว่าคหลอมาละชอยนั่แหละฮอฮอเรนนี่เซ <c oughs> ่เลวะเวเน่ยเ่โคลยนีบุฟเาบุฟเฟเจีเลกเกอเวเลเกอเาว่าคเสียเงยาวะที่โกลโนโกลโลร้ลอยนี่ละวว่าจว่าโคหลอชุยปล่อย คือเหี้ยทีโดนอ่ะปุ๊บๆวะครผ่านโดนอ่ะเวอะนี้เหมือนว่าซิกล่ะเกเตเรนี่ที่เราว่าตะว่าโหวะอ๋อแม่น่ะนี่นี่พวกโคโหยดามีไงละมาละชอลิโลเออ เออเลยอุกอนขอเสอหมาบ้าละ่าชีเขาตึบอกว่าแม่เ่าดอดุดอเถอะาช่วยกน่อือีแล้